When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
ในแบบฝึกเพิ่มเติมครูก็จะให้ลักษณะแบบฝึกที่ให้นักเรียนคุ้นเคยกับตัวเลขมากขึ้น นะคะ ให้เรียงจำนวน จากน้อยไปมาก ในคำสั่งแรกจากน้อยไปมากมีทั้งหมดหกข้อย่อย ทำลักษณะแบบนี้ให้ดูตัวอย่างไปแล้วสองข้อ อ่ะทีนี้ลองมาดูเราก็จะไปเลือกลองเรียงข้อสุดท้ายแล้วกันนะคะ เรียงข้อสุดท้ายอีกหนึ่งข้อนะคะลองเรียงดูนะ น้อยไปมากเพราะฉะนั้นจำนวนลบมีกี่จำนวนเนี่ย สองจำนวน คือ ลบหกกับลบสิบสองเพราะฉะนั้นเรียงตัวแรกคือ ลบสิบสองเรียงด้วยลบสิบสองตัวต่อไปเรียงตัวต่อไปคือ ลบหก ต่อไปก็ไปดูส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเต็มบวก สองตัวแล้วก็เต็มศูนย์เพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องเป็นศูนย์ ตัวต่อไปก็จะเป็น เป็นสี่ครูลงนี่นะคะ แล้วก็เป็นแปด นักเรียนคะในแบบฝึกของนักเรียนนักเรียนจะเขียนพอนะคะแต่ของครูครูใช้เขียนตัวโตนิดนึง เพราะฉะนั้นครูจะมาเขียนเรียงข้างล่าง มันจะต่อสี่กับแปดต่อไปด้านข้างได้เลยนะคะ ในคำสั่งข้อสองใหญ่ก็จะมีหกข้อย่อยเหมือนกัน หกข้อย่อยเหมือนกันครูก็ทำให้ดูตัวอย่างไปสองข้อเมื่อกี้นี้ตามคำสั่งว่าคิดยังไงนะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูเราก็จะลองมาดูทำด้วยกันอีกสักหนึ่งข้อ จากมากไปน้อย จากมากไปน้อยเราก็มาเรียงก็เลือกข้อหกเหมือนเดิม เพราะข้อหกมีพื้นที่พอที่ครูจะเขียนลงไปด้านล่าง <laughs> เอาลองไปดูข้อหก จากมากไปน้อยเพราะฉะนั้นดูเต็มอะไรก่อน เต็มอะไรคะ ดูเต็มบวกก่อน เต็มบวกมีทั้งหมดกี่ตัว สามตัวมีสองแปดแล้วก็ห้า ถูกไหมคะนักเรียนก็เรียงตัวมากก่อนเพราะนั้นก็เริ่มเรียง แปด ห้า สอง มีศูนย์ไหมคะ มีศูนย์ก็ต่อเลย และต่อไปก็พิจารณาจำนวนที่เป็นเต็มลบ เลือกมากเพราะฉะนั้นตัวแรกเลยเลือก ลบหนึ่ง แล้วก็ไปลบเจ็ด แล้วก็ลบสิบหกหมดไหมคะ หมดนี่เป็นการเรียง อ่าไปดูแบบฝึกเพิ่มเติมอีก ในคำสั่งนี้ครูก็ได้ทำตัวอย่างไปเหมือนกันแต่ในแบบฝึกเพิ่มเติมมีสิบข้อ มีสิบข้อ เราก็จะไปดูเลือกมาทำสักสองข้อกันแล้วกัน นะคะ เมื่อกี้นี้ที่ทำให้ดูตามตัวอย่างเลือกข้อสี่ไปแล้วถูกไหมคะ อ้าว ทีนี้ลองดูไปเลือกข้ออื่นอ้าวลองดูซิจะให้เลือกข้อไหน จะเลือกข้อไหนคะ เพื่อนบอกไปเลือกข้อสาม นะเอาไปดูนะเลือกข้อสามกันนะคะเป็นตัวอย่าง ให้มาสามจำนวนลบเก้าลบหกลบสาม ดูสิ่งที่โจทย์ให้ก่อนนะคะ ลบเก้า เพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นลบหกเนี่ย เพิ่มขึ้น จากลบเก้าพอเพิ่มมาเป็นลบหก เพิ่มขึ้นมาถูกไหมคะ พอเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ สาม ต่อไปจากลบหกเพิ่มขึ้นมาเป็น ลบสาม มองเป็นไหม เป็นนะเพิ่มนะ เพราะนั้นคิดว่าตัวต่อไปถ้าไม่เขียน เส้นจำนวนจะมองเห็นไหมว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นอะไร ศูนย์ มีเพื่อนตอบศูนย์แสดงว่ามองเป็นอ้าวคนที่ยังมองไม่ค่อยชัดเราก็จะมาดูตัวนี้ช่วย อ่ะใช้ใช้เส้นจำนวนช่วยแล้วก็จะมาดู เขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นครูก็จะเริ่มตัวแรกลบเก้าอยู่ทางซ้ายนี่เลย เพราะมันเพิ่มนี่เดี๋ยวเราต้องไปทางขวาถูกไหมคะพอเพิ่มต้องไปทางขวาถูกไหมคะ ลบเก้าลบแปดลบเจ็ดลบหก เราก็เขียนคร่าวๆของเราเองเพื่อจะได้มอง ต่อไป ลบห้าลบสี่ลบสาม อ่า ทำสองสามตัวเดี๋ยวเราก็จะเริ่มมองเป็น นะคะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็ต้องเป็นลบสองลบหนึ่งศูนย์ ก็จะลดลงมาสามช่วง วิ่งมาทีละสามเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเป็นอะไรคะ เอานะ ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวต่อไปก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นสามใช่แล้ว ตัวต่อไปก็เพิ่มขึ้นเป็นหกอืม เขาให้เติมสามจำนวนพอแล้ว <laughs> ใครอยากเติมเป็นสิบว่า พื้นที่ไม่พอโจทย์สั่งให้เติมสามจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเติมแค่นี้แหละแต่ถ้าถามว่าเติมเก้าต่อไปเอ๊ะจะดูให้มันชัดเติมสิบสองต่อไป ก็ได้ เอาไหนลองข้ออื่นสิเอาอีกสักหนึ่งข้อเลือกข้ออะไรดี อ่าข้อใดก็ได้เพื่อนเลือกข้อเก้าข้อสิบหน้าตาคล้ายกันหมดแหละ ข้อเก้าข้อสิบเหมือนกัน ข้อเก้าข้อสิบเหมือนกัน อ้าวเลือกข้อสิบก็ได้รู้สึกข้อสิบเหมือนมันยากกว่าหน่อย <laughs> ยากกว่าหน่อย อ้าวลองไปดู ห้า ตัวแรก มาเป็นลบสามน้อยลงหรือมากขึ้น น้อยลงแสดงว่ามีการลดลงมาถูกไหมคะ ลดนะเอาละ มองเป็นนะว่าลด เราก็ไปพิจารณา ครูก็จะใช้ตัวนี้ช่วย ลดลงมาครูก็เริ่มตัวนี้ห้าที่นี่เลย พอน้อยลงมันต้องมาทางซ้ายนี่ ถูกไหมคะอ่ะนักเรียนก็เริ่มเลยห้าครูเริ่มนับนะคะ สี่สามสองหนึ่งศูนย์ลบหนึ่งลบสองลบสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า มันลดลงมาเท่าไหร่คะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใช่แปดเปล่า เนี่ยคุณนับมาแล้วละห้าหนึ่งช่วงมาเป็นสี่หนึ่งช่วงมาเป็นสาม หนึ่งช่วงมาเป็นสองหนึ่งช่วงมาเป็นหนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งนี้คือสี่นั่นเองนะ สี่สามสองหนึ่งศูนย์ นะ ลงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาต่อ ลบสามต่อไป ลบ สี่ถูกไหม ลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าลบสิบ แล้วก็เป็น ลบสิบเอ็ด ก็นับมาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ้าวทีนี้ตัวต่อไปจะเริ่มเติมแล้ว จากลบสามนับไปถึงลบสิบเอ็ด แปดเพราะฉะนั้นจากลบสิบเอ็ดก็ต้องนับเป็นสิบสองสิบสามไปถึงอะไร ลบอะไร ลบอะไร ลบสิบเก้า ตัวต่อไปจะเกิดปัญหาไหมเนี่ย ไม่เกิดปัญหาแล้ว พอเริ่มชักนับมากขึ้นไม่แน่ใจ เป็นนะคะ อ่า นับไปเลยแล้วก็นับไปเรื่อยๆตรงนั้น ไปทีละแปดแปดแปด ถ้านักเรียนมองนะคะ ถ้านักเรียนมองนะ ตรงนี้เริ่มเข้าไปทางจำนวนลบมองแต่ว่ามันเป็นรูปอะไร ถ้านับไปแปดยังไม่มองลบสิบเก้าก็ต้องยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ถูกไหมคะ อ่าเป็นยี่สิบเจ็ดก็เป็นลบ ยี่สิบเจ็ด แล้วอ่าแล้วก็นับไปอีก อีกแปดเป็นลบสามสิบห้า เอาละตรงนี้ทำได้ต่อไปมาดูในแบบฝึกเพิ่มเติมอีก จงหาจำนวนเต็มลบต่อไปนี้หาเต็มลบอย่างเดียวเลยเพราะว่าเป็นตัวที่เพิ่งเรียนใหม่ มากกว่าลบหกน้อยกว่าศูนย์ ทำได้ ทำได้ไหมคะ มากกว่าลบหกตัวแรกอันไหนลองเขียนที่ตัวแรกเลย ลบห้า แล้วก็ไล่ไป นะ จำนวนเจ็ดจำนวนให้หาเจ็ดตัว ข้อสามนะ ที่ต่อจาก ลบแปด ให้ลงไปทีละสาม เอาสักเจ็ดจำนวน ต่อจากลบแปด ไปทางไหนไปทางน้อยลงลดลง ลดลงทีละสาม เอาไหนลองดูซิ ดูตัวอย่างลองเขียนดู ตัวแรกนะคะลบแปด ลงไปอีกสาม ก็ลบเก้าลบสิบลบสิบเอ็ดถูกไหมคะ ใช่เปล่า แต่ถ้าเป็นทางบวกนะแปดเพิ่มอีกสามจะเป็นแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เพิ่มเข้าไปสามแต่นี่บอกให้มันน้อยลงแต่เป็นจำนวนลบ เพราะฉะนั้น ตัวที่ต่อจากลบแปดตัวแรกเลยคือ ลบสิบเอ็ด ต่อไป สิบสองสิบสามสิบสี่ถูกไหม ลบ สิบสี่ มีใครเห็นแนวคิดที่ครูชี้แนะหรือยัง ต่อไปก็สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดลบสิบเจ็ด ถูกเปล่าคะลดลงทีละ แต่นักเรียนอาจจะนับเป็นลบสิบสามเอ้ยพอลบสิบสี่ลบสิบห้าลบสิบหกลบสิบเจ็ด มันนับเหมือนสวนทางกันอยู่ แต่มันน้อยลงเพราะมันเป็นจำนวนลบ พอกหนี้พอกหนี้ <laughs> เพิ่มปริมาณหนี้ไปเรื่อยๆ มองเป็นนะคะ อ้าวไปลองดูที่เหลือๆซิว่าภาษาตรงไหนจะดูแล้วไม่เข้าใจอีก อันอื่นๆนักเรียนก็วิเคราะห์เองบ้าง จำนวนเจ็ดจำนวนที่ต่อจากลบสิบเก้าแต่เพิ่มขึ้นทีละสองอ่า ก็หาไป นี่สามจำนวนต่อจากสี่ลดลงทีละหก ใช้เส้นจำนวนช่วย หรือไม่ก็ใช้นับนิ้วก็ได้นะ แล้วแต่ถนัด มองเส้นจำนวนก็จะ ข้ออื่นๆน่าจะทำได้ ข้อห้านี่อยากให้ทำเอง ข้อห้าแต่ละคำสั่งแตกต่างให้ทำเอง ลองคิดดูเอ๊ะน่าจะเป็นตัวเลขอะไรนะยังไง นะคะจงหาจำนวนเต็มแทนตัวแปรแล้วทำให้ประโยคจริง ทำเอง นะคะ ที่เหลือไปทำเองนะหวังว่าน่าจะทำได้ในแต่ละคำสั่งนักเรียนจะได้ลองฝึกดูอ้าวละค่ะนักเรียนคะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ